สวัสดีจ้า วันนี้มาดามส้มจะมาคัดคาวเบอรี่ให้ดูค่ะพี่น้อง งามๆค่ะพี่น้อง ไปเก็บมาค่ะ ไปเก็บมาแล้วก็มาคัดพี่น้อง คัดใส่กล่องค่ะ นี่ค่ะ ใส่กล่องละครึ่งโลพี่น้อง นี่แหละชีวิตมาดามพี่น้อง สบายสบาย <laughs> ทำแต่งานไม่มีเวลาหยุดเลยพี่น้องเอ้ย มาค่ะ อร่อยนะพี่น้องมันจะเปรี้ยวๆหวานๆค่ะ กินกับไอศครีมค่ะ
And so he just didn't see any path forward with them. And after that, you know, he really embraced
นี่ค่ะ
more deeply this conspiracy
ลูกลูกมันจะเป็นอย่างนี้ค่ะ
pandemic. And by the way, look at this Children's uh, Defense Fund that is his anti-vaccine group. Look at how much money he's been making uh, since
คัดใส่กล่องแบบนี้ค่ะพี่ น้อง
twenty thousand dollars a year was his salary in two thousand sixteen, I believe, two thousand,
นี่ค่ะคาวเบอรี่ค่ะ
uh, yeah, two thousand sixteen, two thousand
ถ้า สเวนถ้าสวีเดนเขาจะเรียกยูตอนค่ะพี่น้อง
Look at the numbers.
ถ้าภาษาอังกฤษเขาจะจะเรียกข้าวออกเสียงยากคาวเบอรี่คาวเบอรี่แล้วก็จะเก็บเศษผงอย่างนี้ออกพี่น้องเอาไปขายค่ะ กิโลละร้อยแปดสิบโคนค่ะ ก็ประมาณห้าร้อยหกร้อยบาทนะพี่น้อง กิโลนึง อันนี้กล่องละครึ่งกิโลค่ะ นี่แล้วถึงทำไมถึงตั้งชื่อมาดาม <laughs> ชีวิตมันไม่ได้มาดามสมสมชื่อนะพี่น้องมันลำบาก อันไหนได้เงินก็ทำหมดแหละพี่น้องเนาะ อยู่เมืองไทยก็คือกัน อยู่นี่ก็คือกัน อยู่ไหนก็ทำงานทำมาหากินเนาะพี่น้องเนาะล้างมือแล้วนะพี่น้อง ล้างมือสะอาดเลยค่ะ ไม่ได้ซื้อถุงมือมาลืม แต่ว่ามือนี่ล้างล้างสะอาดเลยค่ะ นี่ค่ะ ห้าร้อยกรัม อันนี้ก็จะประมาณ สองร้อยสามร้อยสามร้อยนะคะ เก้าสิบโคนก็สามร้อยค่ะ ก็จะไปเดี๋ยวครับแม่ลูกค้าก็จะมารับที่บ้านค่ะ แต่ปีนี้ไม่ค่อยมีพี่น้อง ปีนี้ไม่ค่อยมี ฝนมันตกเยอะแล้วก็ตอนมันออกดอกไม่ค่อยมีฝนพี่น้องมันเลยไม่ค่อยติดลูก ถ้ามันดกดกนี่จะเก็บสนุกอยู่ค่ะพี่น้อง เดี๋ยวมาดามส้มจะคัดต่อนะคะพี่น้องนะ